ความเชื่อและประเพณีเผาศพชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงบ้านเกาะสะเดิ่ง ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี บ้านเกาะสะเดิ่ง ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก โดยปรากฏหลักฐานว่าชาวกะเหรี่ยงตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่แห่งนี้มานานเป็นเวลายาวนานหลายร้อยปี ด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่ายทั้งการสร้างบ้านเรือนอาศัย การแต่งกาย รวมทั้งประเพณีงานศพ ซึ่งเป็นพิธีกรรมสุดท้ายในการเกิดเป็นมนุษย์ ประเพณีงานศพของชาวกะเหรี่ยงบ้านเกาะสะเดิ่ง เป็นประเพณีที่เรียบง่าย เพื่อให้บุคคลในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหาย ได้แสดงออกถึงความรัก ความผูกพัน ที่มีต่อบุคคลผู้เป็นที่รักที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยงานศพมักนิยมจัดที่บ้านผู้เสียชีวิต การจะกำหนดระยะเวลาประกอบพิธีกี่วันขึ้นอยู่กับฐานะอายุและการพูดคุยของสมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิต หากเป็นผู้อาวุโสที่มีความสำคัญในชุมชน มักนิยมจัดงาน 5-7 วัน แต่หากเป็นบุคคลทั่วไปจะลดลงมาเหลือเพียง 3 วัน โดยตลอดระยะเวลาที่กำหนด จะมีการสวดพระอภิธรรมในช่วงเวลากลางคืน ภายในงานผู้ที่มาร่วมงานจะนำข้าวสารอาหารแห้งพืชผักผลไม้มาร่วมงาน โดยจะมีลูกหลานญาติๆเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิต จะมาช่วยกันประกอบอาหารถวายพระภิกษุสามเณรและจัดเลี้ยงแขกที่มาร่วมแสดงความอาลัยต่อผู้ที่จากไป เมื่อถึงวันกำหนดพิธีฌาปนกิจ ลูกหลานญาติสนิท จะมารวมกันที่บ้านผู้เสียชีวิต ก่อนจะนำร่างผู้เสียชีวิตไปยังเชิงตะกอนที่นิยมตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ซึ่งวันนี้เป็นงานศพของนายสุวรรณโชคศรีเจริญ อดีตผู้ใหญ่บ้านเกาะสะเดิ่งที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ขณะแบกข้าวเปลือกจากไร่กลับมายังที่บ้าน ซึ่งเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ การเคลื่อนศพไปยังเชิงตะกอนที่อยู่ห่างจากบ้านผู้ตายไปประมาณ 2 กิโลเมตร ในวันนี้จึงต้องใช้เส้นทางเดินลัดท้ายหมู่บ้าน ก่อนจะข้ามลำห้วยโรคีไปยังเชิงตะกอน เนื่องจากความเชื่อและประเพณีปฏิบัติที่ห้ามแบกศพผู้ตายที่ตายโหงผ่านกลางหมู่บ้าน ตลอดระยะทางนอกจากขบวนผู้ที่มาร่วมงานแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของงานศพที่นี่คือ ระหว่างการเคลื่อนศพจะมีการบรรเลงของวงเครื่องตี ที่ประกอบด้วยกลองระนาดฆ้องวงบรรเลงเพลงประกอบกับการร่ายรำของผู้ที่มาร่วมงาน เพื่อสร้างความคลึกครื้นให้กับงานศพ เพื่อกลบเกลื่อนบรรยากาศความเศร้าโศกที่มากับการสูญเสียของสมาชิกในครอบครัว นอกจากความเชื่อที่ว่าการร่ายรำในงานศพเป็นบุญใหญ่เช่นกัน เมื่อถึงเชิงตะกอนหลังจากนำศพเวียนรอบเชิงตะกอน3รอบ ต่อด้วยการเทศน์ของพระสงฆ์เพื่อให้ผู้มาร่วมงานได้พึงประกอบกรรมดี ในระหว่างที่ยังมีชีวิต เป็นการเตรียมตัวเดินทางไปสู่ความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตต้องพบอย่างไม่อาจหลีกหนีได้ เช่นผู้ที่จากไปในวันนี้ ต่อด้วยการทอดผ้าเพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ตาย ซึ่งเป็นขั้นตอนพิธีกรรมในงานศพที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกจากที่อื่นคือ ในพิธีเผาศพของที่นี่ เมื่อผู้ที่มาร่วมพิธีเดินทางมาถึงบริเวณป่าช้า ทุกคนจะเก็บกิ่งไม้แห้งและกิ่งไผ่มาถือไว้ เมื่อถึงเวลาวางดอกไม้จันทร์ที่เชิงตะกอนหลังจากพระสงฆ์ทำการจุดไฟ เพื่อเผาร่างผู้เสียชีวิตแล้ว ทุกคนจะนำกิ่งไผ่มาทำการปัดร่างกาย โดยการปัดจากศีรษะลงไปถึงขา เป็นเวลา3ครั้ง ก่อนจะนำกิ่งไผ่และดอกไม้จันทร์ที่ทางเจ้าภาพให้ไว้โยนลงไปในกองเพลิงที่กำลังลุกไหม้โลงศพของผู้ตาย จากการสอบถามนายสุวิทย์สังขวัฒนยู ชาวบ้านที่มาร่วมงานที่ให้ข้อมูลว่าชาวกะเหรี่ยงตำบลไล่โว่ การกระทำดังกล่าวเป็นความเชื่อว่าการทำเช่นนั้นเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่อยู่ในตัวเรา เผาไปกับร่างของผู้ตาย ซึ่งเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ราโตมาเวกตาโตมากตามิโตมา กสลายสเม ยาคอนเดตงคาราคอนเดวิญญาณคอนเดตตาเกตาเม รูปะคอนเดยตองปัจจุบันโนขจตองเวีย บุญญาไดอินทริยาบุญญาไดปึงเกเลีย กิดาเวตาปึงเกเลียโนปึงเกเลียบุญญาได
พี่ถามหน่อยว่าเอ๊ะทำไมคติความเชื่อเวลาพี่ชัยมาเผาศพในตำบลไร่โว่ครับจะเห็นชาวบ้านไปหยิบไม้กับไอ้กิ่งไผ่มา เรามีคติความเชื่อไง
ก็ ผมคิดว่า เขา จะใช้แทนดอกไม้จันทน์ในปัจจุบันสมัยก่อนไม่มีดอกไม้จันทน์แล้วก็
อืม ครับ
เป็นฟืนด้วยแล้วก็ เป็นการ ปัดเป่าสิ่งไม่ดี ให้ ไปกับไฟ เผาผลาญไปกับไฟ
อืม